Oh, hi Jackie.
Hi, Dave.
I saw you yesterday but you didn't see me.
Really? When?
At about four o'clock. Were you jogging?
No, I wasn't. That wasn't me. Yesterday at four o'clock, I was playing tennis.
Oh, that's maybe my mistake.
เรามาเรียนรู้ past continuous tense กันค่ะ เราใช้ past continuous tense ในการบอกเล่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งในอดีต ที่ระบุไว้อย่างชัดเจน เช่น I was cleaning my room at nine o'clock yesterday. เมื่อวานตอน เก้าโมง ฉันกำลังทำความสะอาดห้อง หรือใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และมีอีกเหตุการณ์เข้ามาแทรก โดยต้องใช้ past continuous tense กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง เราจะใช้ past simple tense เช่น Judy and I were walking home when it rained. สังเกตว่านะคะประโยคนี้ จูดี้และฉันกำลังเดินกลับบ้านค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังก็คือฝนก็ตกลงมาค่ะ ส่วนรูปแบบฟอร์มของ past continuous tense ดูจากประโยคเหล่านี้ค่ะ I was reading a book at ten p m last night. สังเกตว่าประธานที่เป็น I he she it หรือเอกพจน์บุรุษที่สามเราใช้ was นะคะ และหลัง was ก็เป็น verb เติม ing ค่ะ มาดูกันอีกประโยค We were cooking at six p m yesterday. ในเคสนี้สำหรับประธานที่เป็น you we they หรือพหูพจน์ เราใช้ were นะคะ และหลัง were ก็เป็น verb เติม ing สรุปแล้วก็คือ รูปแบบฟอร์มของ past continuous tense ก็คือในประโยคต้องมี was หรือ were แล้วตามด้วย verb เติม ing นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคปฏิเสธหรือ negative form ทำได้ง่ายมากค่ะ เราแค่เติม not หลัง was หรือ were เช่น I was not playing football หรือจะใช้รูปย่อเป็น I wasn't playing football ก็ได้ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง We were not having dinner. รูปย่อของมันก็คือ We were having dinner. และเมื่อเราอยากถามเราก็สามารถใช้ was หรือ were สลับตำแหน่งกับประธานได้เลย เช่น จาก you were ก็ใช้เป็น were you. Were you watching T V at six p m yesterday? และวิธีการตอบนะคะ ก็สามารถตอบได้ง่ายๆนะคะ คำถามที่ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยแบบนี้นะคะ ต้องตอบเป็น yes หรือ no ค่ะ เช่น Yes, I was หรือ No, I wasn't. และสำหรับคำถามที่ต้องการใช้ question words ก็ไม่ได้ยาก เอาเป็นว่าเราจะเรียก question words ว่าลูกพี่ และเราจะเรียก was were ว่าลูกน้อง เราจะนำลูกพี่วางก่อนเสมอและตามด้วยลูกน้อง เช่น What were they doing last night? สังเกตว่าลูกพี่ของประโยคนี้คือ what และลูกน้องคือ were นะคะ อีกประโยคนึงค่ะ Where was he having lunch yesterday? ลูกพี่คือ where และตามด้วยลูกน้องคือ was นะคะ
Tense นี้อาจจะยากไปสักนิด เด็กๆต้องฝึกใช้บ่อยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ